ได้เลย มาเขียนบทนำ เนื้อเรื่องสรุปและข้อคิดของอนิเมะจีนเรื่อง ผู้พิทักษ์แห่งท้องฟ้า Ni Tian Zhizun Against the Sky Supreme ตอนที่ สามร้อยหกสิบเจ็ดถึงสามร้อยเจ็ดสิบ ให้น่าสนใจกันเถอะ บทนำ ในโลกที่พลังคือทุกสิ่งยอดฝีมือเหยียบย่างไปทุกหนแห่ง ราชันเป็นดั่งมดปลวกภายใต้เงาของผู้แข็งแกร่ง ท่ามกลางกลียุคและความวุ่นวาย ถานหยุนชายหนุ่มผู้ถูกจองจำในห้วงมิติอันไร้ที่สิ้นสุด ได้รับโอกาสครั้งที่สองเขาฟื้นคืนจากความตายพร้อมความทรงจำจากชาติภพที่แล้ว ในฐานะผู้พิทักษ์แห่งท้องฟ้า ผู้ยิ่งใหญ่แต่บัดนี้เขาคือมดปลวกในสายตาผู้อื่น ต้องเริ่มต้นใหม่อีกครั้งในร่างของนายน้อยผู้อ่อนแอ ไร้ซึ่งพลังท่ามกลางศัตรูที่จ้องจะเอาชีวิต ในตอนที่ สามร้อยหกสิบเจ็ดถึงสามร้อยเจ็ดสิบ นี้ถานหยุนต้องเผชิญหน้ากับกับดักมรณะ การต่อสู้สุดดุเดือดและการเผชิญหน้ากับอดีตที่ตามมาหลอกหลอน เนื้อเรื่อง ถานหยุนถูกพาสู้ หญิงงามผู้เต็มไปด้วยเล่ห์กลล่อลวงเข้าไปในค่ายกลจตุรเทพศักดิ์สิทธิ์และค่ายกลมิติที่ซ้อนกันอยู่ เป้าหมายของนางคือสังหารทัวป่าหลิน แต่ถานหยุนเข้ามาขวางไว้การต่อสู้อันดุเดือดจึงเริ่มต้นขึ้น พาสู้ใช้ค่ายกลและยาจำแลงร่างสร้างภาพลวงตาของถานหยุนขึ้นมาเพื่อต่อสู้กับเขา หมายจะให้เขาตายด้วยน้ำมือของตัวเอง ถานหยุนเผยความจริงว่าคนที่ตามหาเขาไม่ใช่แค่สร้างกวนหย่า แต่ยังมีอีกคนที่ทรงพลังยิ่งกว่า พาสู้หัวเราะเยาะ และบอกว่าเธอเตรียมเซอร์ไพรส์ชุดใหญ่ไว้ให้เขาแล้ว ในขณะเดียวกันเผ่าสัตว์เทวะก็เปิดฉากโจมตี เท่าหยวนและเสี่ยวหลันเร่งดอฝีมือที่เหลือเพียงน้อยนิดเข้าต่อสู้กับเถาเที่ย หัวหน้าเผ่าสัตว์เทวะ การต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือด เผยให้เห็นถึงพลังสวรรค์อันแข็งแกร่งของถานหยุน แต่ก็ไม่อาจเอาชนะเถาเที่ยได้ทันใดนั้นเองพาสู้ก็ปรากฏตัวขึ้นและสังหารเถาเที่ย เธอกล่าวว่านี่คือการแก้แค้นให้กับเขาและลูกชาย ศึกยังไม่จบ พาซูเอลเผยโฉม พันหน้าหมื่นเล่ห์ อุปกรณ์เซียนที่สามารถกักขังผู้คนไว้ในมิติอื่นได้ เธอขู่จะใช้มันกักขังคนของหวงฟู่เซิงจงทั้งหมด ถานหยุนเผยความลับของอุปกรณ์ชิ้นนี้ว่ามันมีข้อบกพร่องร้ายแรง และสามารถทำลายมันได้ การต่อสู้ดำเนินต่อไปอย่างดุเดือด ในที่สุดถานหยุนก็สามารถทำลายพันหน้าหมื่นเล่ห์และช่วยเหลือทุกคนออกมาได้ แต่แล้วก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้น ชายลึกลับปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับอุปกรณ์เซียนอีกชิ้นที่คล้ายกับพันหน้าหมื่นเล่ห์ การต่อสู้ครั้งใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น สรุป ในตอนที่ สามร้อยหกสิบเจ็ดถึงสามร้อยเจ็ดสิบ ถานหยุนต้องเผชิญกับบททดสอบมากมาย ทั้งการต่อสู้กับพาสู้ การเปิดเผยความลับของพันหน้าหมื่นเล่ห์ การช่วยเหลือพรรคพวกจากกับดักมิติ และการเผชิญหน้ากับศัตรูลึกลับคนใหม่ การต่อสู้ที่ดุเดือดและตื่นเต้นเร้าใจ เผยให้เห็นถึงความแข็งแกร่งมิตรภาพและความมุ่งมั่นของถานหยุนแม้จะต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมาย แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้และพร้อมที่จะต่อสู้เพื่อปกป้องคนที่เขารัก ข้อคิด มิตรภาพและความสามัคคี แม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก แต่ถานหยุนและพรรคพวกก็ร่วมมือกันต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ ไปได้แสดงให้เห็นถึงพลังของมิตรภาพและความสามัคคี ความกล้าหาญและความมุ่งมั่น ถานหยุนเผชิญหน้ากับศัตรูที่แข็งแกร่งมากมาย แต่เขาก็ไม่หวั่นเกรงและต่อสู้อย่างสุดกำลัง แสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญและความมุ่งมั่นที่จะเอาชนะอุปสรรคต่างๆ อย่ายอมแพ้ แม้จะตกอยู่ในสถานการณ์ที่เสียเปรียบ แต่ถานหยุนก็ไม่ยอมแพ้เขายังคงต่อสู้และหาทางเอาชนะศัตรู แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค การให้อภัย แม้ว่าพาซู่จะเคยทำร้ายเขาแต่ถานหยุนก็ยังคงให้อภัยและพยายามช่วยเหลือเธอ แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการให้อภัย ความรักและความผูกพัน ความรักและความผูกพันระหว่างถานหยุนและคนรอบข้างเป็นแรงผลักดันให้เขาต่อสู้และปกป้องพวกเขา แสดงให้เห็นถึงพลังของความรัก และนี่คือบทสรุปที่น่าสนใจของผู้พิทักษ์แห่งท้องฟ้า ตอนที่ สามร้อยหกสิบเจ็ดถึงสามร้อยเจ็ดสิบ หวังว่าจะทำให้อยากติดตามตอนต่อไปนะ